พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แถลงสรุปการปฏิบัติภาพรวมสถานการณ์การชุมนุมภายในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ว่า มีการชุมนุมหลายพื้นที่ โดยกลุ่มทะลุแก๊สที่นัดรวมตัวที่บริเวณแยกดินแดง ใช้ความรุนแรงขว้างปาสิ่งของต่างๆ ปาพลุ ประทัดยักษ์ ระเบิดปิงปอง และระเบิดแสวงเครื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล ต้องบังคับใช้กฎหมาย เข้าจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้จำนวน สิบห้า คน พร้อมของกลางอาวุธระเบิดแสวงเครื่องจำนวนหนึ่ง และอาวุธอื่นจำนวนหนึ่ง โดยขณะนี้การชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงยังคงก่อเหตุและก่อความไม่สงบเรียบร้อย เผารถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ได้รับความเสียหาย
กลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มทะลุแก๊ส มีการรวมตัวที่บริเวณสามแยกดินแดง กลุ่มได้ใช้ความรุนแรงโดยมีการขว้างปาสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพลุประทัดยักษ์ ระเบิดปิงปอง ระเบิดแสวงเครื่องหรือไปบอมใส่สถานที่ราชการโรงพยาบาลที่อยู่ในละแวกนั้นก่อให้เกิดความเสียหายแก่สถานที่ราชการและพี่น้องประชาชนบริเวณโดยรอบสามแยกดินแดง เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความจำเป็นออกบังคับใช้กฎหมาย และได้ทำการจับกุมตัวผู้ก่อเหตุ ทั้งสิ้น สิบห้า คน พร้อมด้วยของกลางเป็นระเบิดแสวงเครื่องจำนวนหนึ่ง พร้อมอาวุธจำนวนหนึ่ง นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ล่าสุดผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุแก๊สได้ทยอยออกจากพื้นที่แล้ว โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความเรียบร้อย นิตยาคุณสิม รายงาน